ทุกคนเห็นปลาไหม เนี่ย มันว่ายอยู่ข้างๆนะมันไม่ โหยอดสวยๆงามๆเลยนะทุกคนดูดิสวยเหมือนคนเก็บอะ แล้วก็ได้หอยเชอรี่ด้วยนะนี่เลย วันนี้ได้กับข้าวแล้วนะสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับน้ำนะคะวันนี้น้ำก็พา พี่ๆเพื่อนๆมาหาผักเนาะวันนี้ก็จะเป็นวันชิลๆของน้ำอีกวันหนึ่งนะคะวันนี้น้ำก็มากับคนสวยนะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็คือน้องมูมูนะคะวันนี้น้ำก็จะมาหาผักเนาะไม่รู้ว่าจะได้ผักอะไรบ้างหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะแล้งเนาะแล้วฝนก็ไม่ตกนะคะทุกคนเอาเป็นว่าเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าเราได้อะไรกลับไปกินบ้างนะคะไปค่ะ ที่นั่นเลยเหรอ หมู ไข่หอยเชอรี่เต็มเลยอ่ะ มันน่าจะมีตัวมันนะเนี่ยดูดิทุกคนเยอะมาก เยอะมากส่วนมูมูก็เก็บผักอยู่ทางนู้นนะ เนี่ย ไข่หอยโอ้นี่ไงมูเจอแล้ว เนี่ย
โดนไหม
นี่ทุกคน หอยเชอรี่นะคะ เยอะเยอะน้ำคาดว่าน่าจะเยอะเพราะว่า เก็บไหมดูว่าไม่เก็บ เก็บเนาะ เนี่ยนะ นี่ไง มูมูก็กำลังเก็บ อ่ะ อันนี้ไงนี่ไงนี่ไงเต็มเลยนี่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  นี่
ใช่เลย บอกอะไรนะมันชิเลยเลย ติดเตวิน
โอ้ กี่พ่อชอบเยอะ โหยอดสวยๆงามๆเลยนะทุกคนดูดิสวยเหมือนคนเก็บอ่ะ โอ้ยธรรมชาติที่นี่สวยมากๆทุกคนดูดิแล้วก็ได้หอยเชอรี่ด้วยนะนี่เลย วันนี้ได้กับข้าวแล้วนะ ส่วนมูมูก็อยู่นู่นเลย ได้ไหม โอ้ยได้เยอะแล้วนี่อ่ะ
กูค่ะทำไม กูค่ะอากาศทุเต้
นี่เลย ใส่เลยจ้า นี่เลยทุกคนแล้วก็นี่อยู่ข้างใต้นี่ นี่
แล้วเล็ก
นี่
แล้วมันเขาชอบดู
เอ้ยกี่พ่อชอบคนนี้ นี่จ้าคนสวย
เลื่อนเลยนะทุน
นี่ไงเต็มเลย โอ้ย นี่
นี่แบบคือเดินเลย
โอ้ย
คือพ่อห้องเฉลี่ย
เฮ้ยเสื้อเปียกแล้วไม่เป็นไร
มันคือเปียมันจะเปีย
โอ้ยกางเกงก็เปียกแล้ว
ไม่พูดแล้วออกมา
นี่นี่นี่ นี่ นี่หอย
ยังได้ยังปัก
โอ้ยเปียกช่างมัน ให้มันเปียกไป ไหน โอ้โอ้โอ้นี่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  เฮ้ยเยอะว่ะเนาะ ปิดเห็ด นี่คือเราคือจะรู้กัน โอ้ยที่เห็นเต็มเลย
จิตลานวัว
นี่ไงนี่ไง เยอะแยะเลย ว้ายได้เยอะแล้วนี่
ทีนี้เราทัวร์บริษัทเราคิดเลย ทีนี้เราทัวร์บริษัทเราคิดละมั้ง
นี่นี่นี่
คือมาแต่งกัน
ว้าย อันนี้ดิ สีไม่เหมือนใครเลยนะสีเหลืองเลยอะ ตอนนี้ น้ำขุ่นแล้วมองอะไรไม่เห็นเลย
อืมไม่ใช่
<laughs> มองไม่เห็น
อืม
โอ้ยน้ำลึกมากเลย
โอ้โห
เปียกหมดแล้วนะตอนนี้ <sighs> แต่ก็สนุกโอ้ยมุ้งนี่ไงลูกเบ้อเร่อเลยดูไม่เจอเหรอ เนี่ย
พูดดี
นี่ไง ฮ่า โอ้โหทุกคน <laughs> ไม่มีเนื้อโอ้โห โอ้ยอุตส่าห์ดีใจที่ไหนได้ไม่มีเนื้อ นี่ไงนี่ไง โอ้ย นี่ ไหนอะไรไม่ว่าเน่าแล้วนั่นน่ะ ใช่ไหม ใช่ดิ แล้วก็มันอินนี้เนาะ น้ำมันอินเนี้ยอากี้ตาย มียอดหม้อข้าวหม้อแกงด้วยนะทุกคน กำลังอ่อนๆเลย โอ้มดเยอะ อันนี้ก็จะเป็นหลายบอนนะทุกคนเนี่ย จะเป็นหลายบอน เราสามารถทำแกงส้มได้นะคะ เนี่ย ได้เยอะยังมู
ได้เยอะแล้วค่ะ
เนาะแล้วก็ มีชาวบ้านมาหาผักเหมือนเราเหมือนกันนะคะทุกคนเนาะเขาก็กำลังเก็บหอยเหมือนเราเนี่ยแหละ เนาะอยู่ข้างล่างนู่นนะคะ นี่แหละส่วนมูมูก็ นี่เก็บได้เยอะแยะเลย นี่เลย โอ้ยอันนี้มีหลายปะ อันนี้ไม่อ่อนนะ
มันสั่นอยู่
ไหน
เดี๋ยวก่อน
ไม่รู้ลองไปหาดู
เยอะเลย
โอ้ยมีไข่มันมีเต็มเลยนะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นสาหร่ายชนิดหนึ่งนะกินได้นะคะส่วนอันนี้ดอกมันเนาะ สวยมากดูดิดอกสีขาวนี่นะคะก็เขาจะกินยอดอ่อนๆนะแต่อันนี้มันแก่แล้วอะทุกคน เพราะว่าดอกมันขึ้นแล้ว นี่น่าจะอ่อนๆอย่างงี้มั้ง อย่างนี้นะคะ กินได้นะ ทุกคนเห็นปลาไหม เนี่ย มันว่ายอยู่ข้างๆนะมันไม่ยอมไปไหนเลยเนี่ย น่ารักดูดิ เมื่อกี้มันมาตอดขาน้ำด้วยนะ
เด นี่เด
เห็ดนี่กินได้ไหมมู
เออ
กินไม่ได้เนาะ
อตี
อ๋อกินได้แต่มันเหนียวนะทุกคนฟันจะต้องแข็งแรงนะไม่งั้นฟันหลุดได้นะ <laughs> โอเค โดนหอยบาดไปรอบนึงนะทุกคน นี่มูมูเก็บได้ ลูกใหญ่ๆเลยทุกคนตรงเนี้ยลูกใหญ่นะ แล้วก็นี่เห็นไหมไหน
นู่น
ก็ชัก แล้วก็นี่หอย นี่นะ นี่
อืม
จะเป็นสาหร่ายวุ้นเนาะเนี่ย นี่เลยมันกำลังขึ้นใหม่ๆเลยนะคะอ่อนๆเลยเอากลับไปยำอร่อยนะเนี่ย แต่ว่าก่อนเราจะเอาไปยำเราต้องฆ่าเชื้อก่อนนะผ่านน้ำร้อนก่อนนะคะทุกคนเพราะปรสิตมันเยอะเนาะ นี่เลย เนี่ยกำลังขึ้นเต็มเลยเนี่ยทุกคนเห็นไหม เนี่ยมันก็จะเกาะหินอย่างนี้เลยนะคะ ของกินบ้านน้ำก็เยอะนะ โอ้ยตรงนี้ เยอะนะแล้วก็ลูกใหญ่ด้วย เห็นไหม โอ้ยนี่ไงเต็มเลย เยอะมาก แวบแวบแวบตรงเนี้ย นี่จ้ะ
อะไรวะเด็กเลยครับอะไรวะ
หญ้ามันรกไงเนาะ มันก็เลยมองนั่นไงนั่นไงเห็นปะเออนั่นแหละ เห็นไหมโอ้ยนั่นไงมุกนั่นนั่นเออก้อนหินก้อนหินตาฝาด
อีกเขาลูกแบบนี้
<laughs> ตาฝาดตาฝาด นะ โชว์หน่อยนี่เลย วันนี้สงสัยจะได้เยอะแต่หอยนะ อ่ะ
อุ๊ยอ๋อ
ได้เยอะแต่หอย ส่วนผักของเราก็ได้แค่นี้นะไม่เยอะ แต่หอยเนี่ย จะเต็มย่ามแล้วนะ ย่ามหนึ่งดูมูมูก็เก็บเอาเก็บเอาโหยได้เยอะมากดูดิ <laughs> จะเต็มย่ามแล้วอ่ะ
อ่ะเนาะ
เฮ้ยทุกคนตรงนี้เยอะมาก โคตรเยอะ
ดูใหญ่เลยนะ
ต้องเก็บดีๆนะเดี๋ยวมันบาดมือน้ำเหมือนเมื่อกี้โดนบาดไปแล้ว
เยอะมาก
แล้วมันก็คม ดูสิ้
โอ เยอะมาก
ดูดิ เต็มเลย
อ๋อ
ว้าว
อืม
เดี๋ยวเอาไปแบ่งคนอื่นด้วยนะทุกคน
ใช่
ไม่ใช่ว่าเรากินคนเดียวนะเพราะมันเยอะเกิน เอาไปแบ่ง พี่ๆเพื่อนๆพี่ป่านะอาเนาะ ใครอยากกินก็มาเก็บนะ ใครอยากกินมาเก็บกินได้นะ บอกเลยว่าเยอะมาก มากมาก ดูสิ ดูสิ ดูสิ
ขายได้ แต่เราไม่ขาย
เอ้ย มุงเอาไปขายได้นะ
ใช่
ใช่
แต่ไม่ขาย
คนก็ซื้อนะแต่เราไม่ขายเนาะเราจะกินนะคะตามไปเนาะ
ไปแบ่งให้คนอื่น
เออ เดี๋ยวเอาไปให้คนอื่นกินด้วย หาได้เยอะๆเราก็ต้องแบ่งคนอื่นนะ เยอะจริงอะไรจริง ตรงนี้เยอะเนาะ
อืม เยอะมาก
ฮะ
มีกี่ซื้อหนักปลาอยู่ ที่เจ็บ
มากินอะไรกันต่อ
อ๋อ
นั่งนี่ เปียกเปลือกหมดแล้ว ทุกคน นั่งพักก่อนเอาแรงเพราะว่าได้เยอะแล้ว เดี๋ยวจะกลับแล้ว เอา โอ้ไม่ใช่น้ำจิ้มอันนี้เลยเนาะ อยากกินน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ กินเลย กิน
อะไรได้ให้มาทำไมนะ
เอาไว้โอ้ยหลุด
เดี๋ยวคิดว่าจิ้มได้ไหม
นี่แหละทุกคน
จิ้มได้ไหม
<laughs> เอาให้หมด เต็มปากเลยอ่ะ หมู ดึงน้ำจิ้มลงให้หน่อย ทุกคน คำโตๆ
อะไร ใหญ่จังนะ
ยัดเข้าไปเลย
มันจะดีเหรอ
ดี อร่อย คนละชิ้น เหลืออีกคนละชิ้น กินให้หมด มาชนกัน
อืม
อ่ะ <laughs> จิ้มให้หมด
ไม่อร่อยแล้วเนาะ
ไม่อร่อยเลย ให้หมด <laughs> ทำไมฟันเกี่ยวอ่ะ เอาแล้วนะ
ไม่อร่อย ไม่อร่อยเลย
หมดเกลี้ยง ทุกคนอิ่มมากเลยตอนนี้เนาะแล้วก็เราก็หาผักก็ได้นิดหน่อยนะคะแต่หอยเนี่ยได้เยอะมากๆเลยอยู่ไหนมุกหอยของเรานี่เลย เต็มย่ามเลยนะนี่ให้ดูเลยนะโหย ดูดิลูกใหญ่ๆอวบๆเลยนะ เอากลับไปผัดเผ็ดเย็นนี้มีกับข้าวแล้วนะคะนี่เลยกับข้าวของเราเนาะแล้วก็ ผักนิดหนึ่งนะทุกคนขอโทษเลยไปเมื่อกี้ <laughs> โอเคค่ะหลังจากนี้เราสองคนก็จะหาแค่นี้แหละเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย